สวัสดีครับอยู่กับผมนุกกี้ขยี้เป้านะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วในเพจราคาคุยนะครับผมนะฮะวันนี้ผมจะมาให้ทัศนะเช่นเคยนะครับผมนะฮะในค่ำคืนวันเสาร์ผมเลือกมา1คู่นะฮะเป็นคู่ดึกเลยเวลา 2:30 นนะครับผมนะฮะบิ๊กแมตช์นะครับในศึกกัลโช่นะครับผมนะฮะเอซีมิลานเปิดบ้านเจอนาโปลีเวลา 2:30 นนะครับถือว่าเป็นคู่ดึกมากนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมนะอันดับในตารางเนี่ยจะเป็นนาโปลีนะครับอยู่อันดับ2แล้วก็เอซีมิลานนะครับอยู่อันดับ4นะครับผมนะฮะก็ ถ้าตามสถิติที่ดูแล้วเนี่ยนาโปลีดูขี่มาเลยทีเดียวนะครับด้วยที่ว่า8ครั้งหลังสุดนาโปลีไม่เคยพ่ายแพ้ต่อมิลานเลยนะครับผมนะถือว่าเป็นสถิติที่โหดมากนะครับผมนะฮะก็ ผู้เล่นบาดเจ็บของเอซีมิลานเนี่ยมีหลายตัวทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นซาปาต้าโบนาเวนทูล่าบิกเลียแล้วก็เซดาร่านะครับที่บาดเจ็บอยู่นะครับส่วนนาโปลีเนี่ยมาเล็กฮัมซิกก็เจ็บยาวเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกตัวนั่นคือ ซิลิเชสนะครับที่เจ็บอยู่ก็ดูจากสถิติแล้วเนี่ย ปีที่แล้วก็ นาโปลีมาเยือนแต่เสมอนะครับผมนะฮะซึ่งต่างจากปีนี้นะครับซึ่ง ดูแล้วแบบ ที่ฟอร์มการลุกการรับอะไรของมิลานที่ไม่ค่อยจะดีเลยแถมยังต้องเสียนะครับกอนซาโลฮิโกอินไปอีกนะครับผมนะดูแล้วจะไม่มีทีเด็ดที่จะมาต่อกรนาโปลีได้เลยนะครับนาโปลีนั้นแผงลุกอีซีเย่เอยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเอยก็แบบดูดีไปหมดนะครับนัดนี้ผมมองว่าด้วยแฮนดิแคปแค่นี้เนี่ย น่าจะมาเฉือนชนะเอซีมิลานได้ถึงบ้านนะครับสำหรับนาโปลีนะครับเกมลุกน่ากลัวมากสำหรับนาโปลีวันนี้น่าจะเฉือนชนะได้แน่นอนครับผม